สวัสดีครับพลจาก Thanyaauto ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพามาชมรถ Accord G10 นะครับ เหมือนเดิมคันนี้แต่งเต็มนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ออกเลย เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่วันนี้ ลูกค้ากลับเข้ามาให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่า 2 ปีไม่เคยเปลี่ยนแบตเตอรี่เลย อาการเริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็มาทำเรื่องของการดูแล service นะครับ แล้วก็ล้างกรองนะครับของทาเคดะก็คือกรองอากาศ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคันที่ออกตั้งแต่ป้ายแดงวันแรกเลย เขาเต็มเขาแบบไหนกันทำไมถึงบอกว่าออกวันแรกแล้วเต็มเลยอ่ะเรามาดู ก็คือคันนี้นะครับกับเจ้า Accord G10 นะครับคันนี้วันแรกที่ลูกค้าออกมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ลูกค้าเข้ามาเลยนะครับ แล้วให้จัดทรงแต่งเครื่องแม้กระทั่งห้องเครื่องนะครับ ยัน remap ลูกค้าบอกจัดเลยพี่ ผมดูคลิปพี่มาเยอะแล้ว ผมดูแล้วพี่ทำแล้วโอเคอยู่ เพราะงั้นลูกค้าเข้ามานะครับ พูดคุยศึกษาจนวันรับรถแล้วเอารถเข้ามาให้ทำเลย เรามาดูอันนี้คือสภาพเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็แบบนี้ นะครับ เต็มแบบนี้มาเลยนะครับ ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว ก็คือด้านหน้าเลยก็คือเปลี่ยนมาแล้วตั้งแต่กระจังหน้าที่เป็นโมดูโลแท้นะครับ คู่กับตัวเฮดแดงแท้ นะครับ ก็ สีแดงมันจะสดนะครับ ถ้าเป็นเฮดแดงตัวเฮดมันจะคมนะครับ จะไม่ร้าวไม่แตกนะครับ นอกจากโดนหินก็จะมีจุดๆมีสะเก็ดมีอะไรบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แต่โดยรวมแล้วมันจะไม่แตกไม่ร้าวไม่ซีด มันจะไม่เหมือนของเทียบนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้เขาจะบางนะครับ เพราะงั้นมันจะเนียนเข้ากับตัวกระจังหน้าเลย แล้วก็ในส่วนของตัวลิ้นหน้าก็คือใช้เป็นคาร์บอนของ NK นะครับ อย่างที่บอกว่านี่เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เพราะงั้นจะยังไม่มีโลโก้ NK นะครับ ปกติจะมีโลโก้ NK นะครับ ในช่วงหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ จะมีโลโก้ NK นะครับ ในช่วงหลัง เพราะงั้นคันนี้ มาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะติดไฟตัดหมอกแท้ แล้วก็โคมไฟหน้านะครับ wrap ด้วยสีชา ตัวนี้ ก็จะทำให้รถ ดูเข้มดูสปอร์ตขึ้นนะครับ จากไฟหน้าที่มันขาวๆนะครับ ก็เลือกได้นะในเรื่องของสี อย่างคันนี้ก็เป็น Hybrid Tech คันนี้เองก็ wrap สีชา นะครับ หรืออยากได้เป็นโทนฟ้าก็ได้ มีฟ้าอ่อนฟ้าเข้มนะครับ หรือแม้กระทั่งรถผมเอง อันนี้จะ wrap เป็นสีเหลือง ก็จะมีหลายโทนหลายเฉดสีให้เลือกนะครับโดยในส่วนของตัวไฟหน้าเราใช้เป็นตัว TPU นะครับในการ wrap ตัวนี้เป็นของ iProtect เพราะงั้นมันก็จะไม่มีคราบกาวไม่กินโคมนะครับแล้วก็จะไม่มีรอยต่อนะครับเวลาเรา wrap ที่เรา wrap จะไม่มีรอยต่อ นะครับจะ wrap ทั้งโคมเลยเนียนนะครับเหมือนกับว่าตัวโคมมันเป็นสีนั้นเลยสีที่เรา wrap โอเคอันนี้ในส่วนของตัวด้านหน้า นะครับป้ายทะเบียนก็เหมือนเดิมที่นี่จะเป็นป้ายทะเบียนไร้ขอบ จะไม่มีขอบป้ายทะเบียนเลย นะครับลองสังเกตรถที่ร้านจะไม่มีป้ายไม่มีขอบเลย แม้กระทั่งด้านหลังเอง นะครับด้านหลังก็จะไม่มีขอบเหมือนกันลองดูอย่างคันนี้ เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีขอบป้ายทะเบียนเลยก็เป็นป้ายสแตนเลสแปะเข้าไปแต่มันจะไม่แบนติดรถนะมันจะยกระดับขึ้นมาเพราะงั้นเราจะมีแผ่นตัวสแตนเลสรองเอาไว้อยู่ด้านหลัง นะครับ มันก็จะไม่แบนจมติดกับตัวรถไปมันจะไม่สวย นะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อ ก็จะเป็น20 นิ้วนะครับสำหรับคันนี้ เนี่ยก็ลูกค้าเลือกเป็น Red Force นะครับตัวนี้เป็นล้อชิ้นเดียว คู่กันนะครับกับตัวเบรก ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Brembo หน้าหลังเลย นะครับโช้คก็จะเป็น ISR ก็จัดทรงนะครับโหลดเตี้ยลงมา fitment ก็จะพอดีนะครับตัวแก้มกับตัวซุ้มล้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็ใช้เป็นครอบคาร์บอนของ NK Garage นะครับ ก็ยอดนิยมอีกแล้วนะครับในส่วนของตัวคาร์บอนแล้วก็ลิ้นด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นของ Respect นะครับ อันนี้เป็นทรงของพี่ดีม Respect เลย นะครับแล้วก็พวกคิ้วโครเมียมด้านบนด้านล่าง พวกนี้ก็จะเป็นโครเมียมดำใช้ครอบทับไปได้เลยนะครับ แล้วก็ fitment ล้อหลัง นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นล้อหน้า9นะครับหลัง10คู่กันกับตัวเบรกเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับหน้าหลังเลย ของ Brembo แล้วก็ตัว diff หลัง ตัวนี้ใช้เป็นของ SSC นะครับ มันก็จะเต็มทั้งกันชนหลังเลยถ้าเป็นของ SSC นะครับ แล้วก็ท่อนะครับเป็นปลายท่อ Akrapovic ท่อจะเป็นกลาง Y นะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็เฮดแดง นะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังของ NK ตัวนี้ แล้วก็คู่กันกับตัวไฟท้ายที่ยอดนิยมเลยก็คือในส่วนตัวไฟท้ายก้างปลานะครับ V1 โคมแดง แล้วก็ไฟทับทิมก็จะเป็นโคมแดงเหมือนกัน นะครับ เห็นไหมก็แล้วก็ครีบฉลาม ตัวนี้ก็จะเป็นยอดนิยมอยู่แล้วมันจะเข้าเซตเลย นะครับครอบกระจกมองข้างครีบฉลามตัวนี้เป็นคาร์บอน pure ครอบทับได้เลย ไม่ต้องถอดของเดิม ไม่ยุ่งยากนะครับเสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็ในส่วนของพวกภายใน ลูกค้าก็เป็น wrap นะครับในส่วนที่เป็นลายไม้ก็ให้ wrap เป็น wrap ใสกันรอยนะครับ ของเดิมมาจะเป็นลายไม้เงาเป็นลายไม้ด้านพอเรา wrap ใสเข้าไปจะเป็นเงาขึ้นมา แล้วก็ตัวสวิตช์ นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นคาร์บอน ตัวนี้แล้วก็เป็นพวกภายใน Ambient Light นะครับ Ambient Light ก็จะเป็นเวอร์ชัน1อย่างที่บอกว่าอันนี้ลูกค้าติดมาตั้งแต่ตอนเมื่อ2ปีที่แล้ว นะครับเพราะงั้นตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน2กันแล้ว คันเกียร์สั้น นะครับหัวเกียร์คาร์บอนถุงเกียร์ Alcantara ด้ายแดงนะครับแล้วก็จะเป็นพวกพวงมาลัย ก็จะเป็นพวงมาลัยคาร์บอนหมดแล้ว ให้ดูชัดๆนะครับแล้วก็ตัวโลโก้ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้แดงนะครับแล้วก็ paddle shift ตัวนี้ก็จะเป็น paddle shift สีแดงเป็นคาร์บอน pure นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวห้องเครื่อง อย่างที่บอกคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่มาตั้งแต่ป้ายแดงครับ รับรถวันแรกก็ จัดเลยเต็มเลยสภาพนี้ ก็วันนี้เข้ามาให้เปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราใช้เป็น Puma Go โดยปกติแล้วแบตเตอรี่ที่มากับตัวรถนะครับ Accord หรือ Honda ทั่วไปส่วนใหญ่ประมาณ 8-9 เดือนก็จะเริ่มมีอาการนะสตาร์ทไม่ติดแบตเริ่มหมดและไม่ถึง1ปีแต่คันนี้ใช้ลากยาวมาได้ถึง2ปี นี่ลูกค้าก็ ใช้แบตได้ทนมากเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอก 8-9 เดือน 11 เดือน 12 เดือนไปแล้ว รถสตาร์ทไม่ติดกันแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวกรองนะครับตัวนี้ใช้เป็นกรองทาเคดะ ก็วันนี้เข้ามาล้างกรองเห็นไหมครับล้างปุ๊บไส้กรองขาวเลย ขาวใสสะอาดแล้วเพราะงั้นอากาศ flow ได้ดีแล้วจริงๆก็ควรมาล้างกรองนะครับถ้าเป็นกรองทาเคดะก็มาล้างทุกๆ1ปีนะครับหรือว่าทุกๆ6เดือนก็ได้เอารถเข้ามาล้าง สำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนกรองทาเคดะกับทางเราไปนะครับเราล้างให้ฟรี แล้วก็พวกห้องเครื่องจัดเต็มหมดแล้วยัน remap นะครับคอย MSD ฝาแดงไล่ระบบตัว intake นะครับพวกนี้มี blow off นะครับแล้วก็ในส่วนของอินเตอร์ก็จะเป็นของ OMD อันนี้ก็เราจัดเต็มให้หมดแล้วยัน remap ตัวนี้ก็200กว่าม้าขึ้นไปแล้ว ก็ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับหลังจากนั้นก็แค่ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับล้างไส้กรองอะไรปกติเลย รถใช้งานขับสนุกขึ้นมากกว่าเดิมเยอะนะครับ โอเคนี่ก็เป็นหนึ่งแนวทางนะครับของรถ Accord นะฮะ หรือว่า Tesla อะไรพวกนี้ก็สามารถเข้ามาดูชมเลือกชมได้หรือว่าอยากดูรถตัวอย่างนะครับสำหรับ Accord G10 ก็เข้ามาเลือกชมได้จากคันนี้ เราก็แต่งเอาไว้ให้ลูกค้าดูไว้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยว Accord G11 เดี๋ยวเรามารอชมอีกทีในส่วนของแนวทางของทางร้านเรา เดี๋ยวได้ชมอะไรเด็ดๆดีๆแน่นอน แม้กระทั่งคันนี้ น่าจะแปลกตา นะครับจาก Accord G10 ค่อนข้างเยอะแล้วในส่วนของตัวกันชนหน้ากันชนหลัง ตัวนี้จะเป็นของโยเฟอร์ นะครับทั้งคันเลยกันชนหน้ากันชนหลังนะครับด้านตัว sideboard ด้านข้าง ก็จะเป็นของยูเฟอร์พร้อมท่อออกจริงด้วยไม่ใช่ท่อหลอกนะครับแม้กระทั่งรถคันนี้เองก็จะเป็นกันชนหน้าของอเมริกานะครับจะเป็นไฟตัดหมอกแบบกลม เพราะงั้นเราจะเลือกสรรคัดแต่งต่างๆนะครับก็เรียนเชิญเข้ามานะครับพูดคุยกันได้เลยกับพล Thanyaauto นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับให้กับพลด้วยนะครับสวัสดีครับ